มิถุนายนกำลังจะคลืบคลานเข้ามาแล้ว ชาวราศีตุล เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง หลังจาก แปรเปลี่ยนปรวนแปรมาตลอดสองปีเนาะชีวิตดูมันไม่มีความสุขเลย ดวงดีแต่มันไม่มีความสุขมันจะเป็นอะไรอะ เดือนนี้จะเด่นเรื่องคนอุปถัมภ์นะคะ จะเด่นเรื่องคนอุปถัมภ์ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพการเงิน นะ ถ้าการเงินเข้ามาจาก มาที่ภพลาภะ มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ นะดาวศุกร์ สถิตร่วมดาวการเงินคือดาวอังคาร และมีดาวเกตเสริมอยู่ด้วยนะ สัมพันธ์กับปัตตนิคือเสน่ห์รุนแรง เพศตรงข้าม นำโชคมาให้คนแดนไกล นะคะผู้ใหญ่ที่ อายุใกล้เกษียณ มากๆเนี่ยจะให้คุณ จะให้เป็นเหมือนมรดกตกทอดนะ คนที่มีครอบครัวมาแล้วเนี่ย อาจ ใช้คำพูดว่าอะไรดี อาจจะ ได้เงิน จาก จากจากคู่ของคุณ อาจจะเป็นเงินมรดกจากทางคู่ครองก็ได้ เนาะแล้วก็คนที่เป็นโสด อาจจะไปเจอคนที่ ถูกใจใช่เลยแต่จะเป็นคนที่ไม่โสด ไม่ซิง อาจจะมีของแถมมาให้คุณด้วยซึ่งถ้า อาจจะมีโอกาสตกลงปรงใจกันได้เนาะอังคารที่มันเป็นสิบเอ็ดเนี่ยความเจ้าชู้ของคุณจะสร้างปัญหาคือในแง่ลบก็อาจจะไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาด้วยก็ต้องระวัง ตรงนี้ไม่ได้ว่านะอาจจะหมายความว่าคุณไป รักชอบพอเขาโดยที่คุณไม่ทราบว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือ เขายัง มีประเด็นกันอยู่ยังไม่ได้เลิกลากันไปมันจะทำให้ประเด็นนี้ส่งผลร้ายมาถึงคุณด้วยนั่นก็คือบริวารคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนสนิทสนมคนข้างกาย นะคะ อาจจะ ทำให้คุณวุ่นวายใจคุณต้องระวังเรื่อง เรื่องความโลภให้มากๆนะชีวิตจะพังความโลภที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินทองอย่างเดียวโลภในเรื่องของคนที่บอกไง ว่าบางทีใครบางคนมีคู่อยู่แล้วนะหรือบางคนเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ มีลูกน้องอยู่แล้วสองคนอยากจะไปเพิ่มลูกน้องมาเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าอันนี้ไม่แนะนำหนึ่งมันจะสร้าง ผลเสียให้กับคุณที่คุณไปเพิ่มภาระนะการทำงาน ของคุณก็จะเสียหายนะต้องต้องระวังระวังช่วงเนี้ย บริวารมันทำเรื่องให้กลุ้มใจ ดาวอาทิตย์ ส่งผลกับลาภผลฟุกฟุก ลาภผลจรเป็นลาภที่มาจากเรื่องที่ดิน เพชรพลอยสมบัติเก่า เอ่อหรือถ้าคุณไปซื้อหุ้นเกี่ยวกับเรื่อง น้ำมันพลังงานพวกเนี้ยโอเค มันก็จะมีปันผลเข้ามาให้ นะ คู่คุณช่วงเนี้ย มันเหมือนสุขๆดิบๆนะ ผู้ใหญ่ เริ่มเมตตาเริ่มให้คุณกับคู่ของคุณนะนี่หมายถึงคู่ของของชาวราศีตุลนะแต่ในขณะเดียวกันคู่ของคุณก็จะทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ นะ ดังนั้นชาวราศีตุลเดือนนี้ คือเดือนมิถุนายนเตือนอะไร ก็เตือนเรื่อง อาจจะเป็นทุกขลาภจาก ลาภกองมรดก นะ อาจจะ มีการ แข่งแย่ง ฟ้องร้อง หรือคุณไปจัดการเรื่องมรดกให้กับ คู่ครองของคุณก็ได้ นะคะ แต่ว่าเดือนนี้ดีกว่าเดือนที่แล้วคนอุปถัมภ์เนี่ยกลับมาเห็นใจกลับมาเข้าใจทำให้คุณพอมีกำลังใจกระชุ่มกระชวยทำงานขึ้นมาได้บ้างแล้วสำหรับชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายน เออ ดาวช่วงนี้มันแรงนะ เวลาจะดูอะไรเนาะโหดาวดาว ดาวคู่ศัตรูมันไล่ตามกันมาเรื่อยๆไงแต่ว่าในบางคนเนี่ยคู่ศัตรูก็เป็นดาวประจำตัวของตัวเองมันก็จะอ่านเวลาอ่านแล้วมันจะอ่านแล้ว บางทีมันพลิกเลยนะ คู่ศัตรูเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ของอีกคนก็กลายเป็นดีคู่ศัตรูของอีกคนก็กลายจะเป็นร้ายไป แต่ว่าในในในแง่ของชาวราศีตุลเนี่ยก็ มันจะมีแค่ เรื่องความโลภมาก ที่เกี่ยวกับคนก็ต้องระวัง โอเค กดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆหน่อยเนาะเป็นกำลังใจให้เราด้วย อืมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย